สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้วันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับเป็นเช้าของวันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ตอนนี้นะโควิดเนี่ยในประเทศเราดูแล้วสงบดีนะครับแต่ว่าในทางโซนของยุโรปเนี่ยนะมีการกลับมาระบาดระลอกใหม่นะครับคำถามที่หลายคนสนใจอยากจะรู้ก็คือว่าแล้วเขาระบาดแล้วเนี่ยเราจะกลับมาระบาดอีกครั้งเหมือนพวกเขาหรือเปล่านะผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจและพวกเราต้องช่วยกันหาคำตอบและช่วยกันป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ผมจะคุยให้ฟังเรื่องนี้นะครับ เพื่อนๆครับที่เราถ้าได้ดูคลิปของผมมานานนะครับเพื่อนๆจะรู้ว่าผมจะพยากรณ์เนี่ยนะครับเกี่ยวกับโควิดในประเทศเราเนี่ย ได้อย่างค่อนข้างแม่นยำ ไม่ <laughs> ได้ชมตัวเองนะแต่บอกว่าได้อย่างแม่นยำเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยที่จะดูว่าประเทศเราจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูยุโรปก็ได้ครับไปดูอเมริกานะครับเขาเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับนะในตอนที่เขาระบาดตอนแรกๆนะที่เมืองจีนใช่ไหมเราสงบดีนะครับเมืองจีนเนี่ยก็เอาเชื้อเนี่ยไปที่ทางฝั่งยุโรปไปทางฝั่งอเมริกา ตอนนั้นทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปนี่เอาจริงแย่เลยนะครับแย่เลยนะบ้านเราสงบนะครับ บ้านเราสงบดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ทีนี้พอเขาสงบนะถัดมาพอเขาสงบ ผ่านไปสัก 3-4 เดือนนะโดยระยะเวลาประมาณนี้แหละนะครับบ้านเราก็เกิดพีค นะครับตอนนั้นน่าต้องพูดว่าเป็นพีคที่2นะผมถือว่าเป็นพีคที่2เพราะว่าตอนแรกที่มาจากเมืองจีนเข้ามาที่คุณลุงคนขับแท็กซี่เนี่ยผมถือว่าตอนนั้นที่บ้านเราล็อกดาวน์กันนะผมถือว่าเป็นพีคที่1แต่จริงๆแล้วคนป่วยไม่เยอะ นะครับพอกลับมาเป็นพีคที่2นะพอเราเป็นพีค2เขาเริ่มสงบใช่ไหมเพื่อนๆจำได้ไหมครับ นะพอเราเริ่มสงบจากพีคที่2พีคที่2จริงเราก็ไม่ได้ใหญ่โตนะพีคที่2เราก็ไม่ได้ใหญ่โต ทางเดลต้าก็เริ่มมาระบาด ในฝั่งยุโรปทางอเมริกาใช่ไหมครับนะพอฝั่งยุโรปอเมริกาเริ่มมีเดลต้าระบาดเริ่มมีในช่วงนั้นแหละเริ่มมีวัคซีนเนี่ยเริ่ม launch ออกมาใช้กันเยอะแล้วนะครับเริ่มเยอะทางฝั่งเขาบ้านเรายังไม่มี สักพักเดียวนะเดลต้าก็มาบ้านเรานะครับเดลต้ามาบ้านเราเกิดพีคที่3โอ้โหอันนี้ใหญ่เลยเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อช่วงสิงหาเล่นเอาพวกเราแย่กันหมดนะครับทั้งประเทศเลยนะครับ ในช่วงที่เราแย่เขาสงบเขาเริ่มสงบ นะครับเพื่อนๆดูสิครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันตามเขานะประเทศเราเนี่ยตามเขาอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาที่เขาเกิดพีคที่4ขึ้นมานะฮะถามว่าประเทศเราเนี่ยจะเกิดพีคที่4หรือเปล่านะครับ เอาจริงๆนะคำตอบเนี่ยง่ายมากครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราไม่ทำอะไร และเรา ปฏิบัติดูสถิติตามเขาเนี่ย นะ มันมาแน่ครับเพื่อนๆครับ wave 4ของประเทศเราเนี่ยจะต้องมาแน่ๆครับ นะทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้ล่วงหน้าอย่างนี้แล้วนะครับแล้วเราจะรอให้ wave 4มาในบ้านเราเนี่ยผมว่ามันก็ดูแล้วจะ เขาเรียกว่ามันจะ ไม่มีความระมัดระวังตัวเกินไปหน่อยนะครับทีนี้เราต้องถอดบทเรียนครับเพื่อนๆครับ เราก็ไปดูสิครับว่า wave ที่4เนี่ยนะที่เขาเกิดขึ้นมาเขาเกิดขึ้นเพราะอะไร ในยุโรปเกิดขึ้นเพราะอะไรครับนะ คำตอบก็คือว่า anti vaxxer นะครับ มีหลายคนที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีนนะครับและก็ข้อมูลตอนนี้ Data ชัดเจนว่า wave ที่4ของคนจำนวนมากเนี่ยเกิดขึ้นในบุคคลที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน นะครับนะอันนี้ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นนะในยุโรปเนี่ยเขาตอนแรกเขาฉีดวัคซีนเยอะมากนะดีมากๆนะฮะจนตอนนี้เขามาฉีดวัคซีนอยู่ที่ประมาณสัก 60% 70% ของประชากรเดี๋ยวผมเอากราฟมาให้ดูนะครับ ตอนเขาฉีดได้ประมาณนั้นนะครับ เขาก็สงบไปหลายนานเลยนะแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ anti vaxxer ของเขาก็เยอะไม่ได้ฉีดก็ยังมีเยอะตัวเลขเขานิ่งเลยนะครับการฉีดวัคซีนตอนนี้นิ่งเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเกิด wave 4ละ นะครับเรารู้แล้วนะเหตุผลที่เกิด wave 4ในยุโรปเกิดจาก anti vaxxer คือการคนที่เราเนี่ยไม่ยอมไปฉีดวัคซีน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูตัวเลขในประเทศไทยบ้างเปรียบเทียบบ้างนะครับ ในประเทศไทยตอนนี้ตอนช่วงแรกเราทำการฉีดวัคซีนพูดตรงๆไม่ดีเลย นะแย่พูดได้ว่าแย่เลยแหละนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้กระท่อนกระแท่นแบบไทยเนี่ยนะ มันก็ฉีดได้เยอะพอสมควรนะวัคซีนจะล่าจะช้าอย่างไรก็ตามในช่วงแรกๆอันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เอาว่าในช่วงนี้นะครับที่เรายังไม่เกิดเวฟ4แล้วเราเห็นแล้วนะยุโรปมาแล้วนะ เราจะทำอย่างไรนะ เราจะยัง anti vaccine กันอยู่หรือเปล่าเราจะมี anti-vaxxer หรือเปล่าคนที่ anti vaccine เราจะเรียกว่า anti-vaxxer นะครับ นะ ตอนนี้สถิติของเรา นะครับฉีดได้ประมาณ 60% นะ ใกล้ๆอาจจะไม่ครบดีนะครับผมเฉลี่ยนะครับฉีดไปประมาณสัก80ล้านโดสนะครับ ก็เทียบกันสัก 60% ใกล้ๆยุโรปเมื่อสมัยสัก 3-4 เดือนที่แล้วแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะฮะ ถ้าเราหยุดอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเราหยุดอยู่แค่นี้เนี่ย อีก 2-3 เดือนผมบอกให้นะครับเวฟ4จะเกิดขึ้นในบ้านเราแน่นอนนะครับก็คือช่วงหลังปีใหม่นะหลังปีใหม่เนี่ยจะต้องเกิด รอบ4แน่นอนเพราะว่าอะไร เพราะจะมีการรวมตัวของคนเนี่ยจำนวนมากๆอีกแล้วเราจะเริ่มปล่อยปละละเลยกันเหมือนเดิมนะครับถ้าช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้นะครับก็จะไปเกิดอีก wave หนึ่งตอนปีใหม่ใน wave ลอยกระทงเนี่ยต้องรอดูนะว่าจะมีไหมแต่ใจผมนะผมคิดว่า wave ลอยกระทงไม่ค่อยมีใจผมคิดเองนะฮะตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ก็อยากให้มีกันแล้วกัน แต่ถ้าเรายังฉีดวัคซีนได้น้อยเนี่ย ปีใหม่เนี่ยนะหลังปีใหม่เกิดเวฟ4แน่ๆครับเพื่อนๆครับ เราอาจจะต้องกลับมาล็อกดาวน์อาจจะต้องมาอะไรเหมือนที่ยุโรปอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราจะต้องช่วยกันนะ ช่วยกันไปฉีดวัคซีนนะครับทั้งคนที่ไม่เคยฉีดที่ท่านแอนตี้วัคซีนต่างๆนะครับก็ผม ก็เป็นคนหนึ่งที่เชียร์การฉีดนะครับแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มคนที่ฉีดครบแล้ว แต่ยังไม่ได้ boost เข็ม3นะเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับถ้าเกินผมคิดว่าถ้าตัวเลขเอาง่ายๆก็ถ้าเกิน3เดือนก็อาจจะบอกว่าเร็วไป6เดือนก็อาจจะบอกว่าช้าไปเอานะอาจจะบอกว่า 4-5 เดือนถ้าท่านยังไม่ได้ boost เข็ม3นะก็สนับสนุนครับเพื่อนๆครับไป boost เข็ม3นะครับ ถ้าเราไป boost เข็ม3เนี่ยนะกันเยอะๆนะครับในกลุ่มคนที่ได้ครบ2เข็มแล้วและกลุ่มคนที่ยังไม่เคยฉีดเลยก็รีบไปฉีดนะเพราะตอนนี้วัคซีนเนี่ยมีให้เลือกที่สุรินทร์นี่ถึงกับมีเห็นไหมให้วงเลยนะว่า walk in มาแล้ววงได้เลยนะเข็ม1เอาอะไรเข็ม2เอาอะไรนะซึ่งผมคิดว่านโยบายอย่างเนี้ยเป็นนโยบายที่ดีนะครับน่าจะทำให้ทั่วประเทศอ่ะคือตอนนี้วัคซีนเรามีเหลือ น่าจะให้คนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกได้เลยครับว่า จะฉีดอะไรอยากฉีดอะไรเร่งให้เขาฉีดครับนะเชียร์รัฐบาลนะเร่งให้ประชาชนฉีดวัคซีนที่เขาอยากจะฉีดนะจะเป็นการกระตุ้นให้เขาเนี่ยออกไปฉีดยานะครับและนะผมมีความเชื่อว่าตอนนี้นะครับ ถ้าพวกเราเนี่ยรวมกันนะไปฉีดนะฉีดวัคซีนอย่างที่เราได้อยากจะฉีด นะครับใครที่ยังไม่ได้กระตุ้นก็ไปกระตุ้นซะ ถ้าพวกเราทำกันอย่างนี้นะครับ ผมก็มั่นใจว่าเวฟ4ก็จะไม่เกิดขึ้นในบ้านเราเราจะชนะยุโรปเลยนะครับในรอบนี้นะในรอบนี้เราจะชนะยุโรปเลยนะครับ เวฟ4จะไม่มาหรือถึงจะมา ก็จะไม่มีคนเจ็บหนักและคนเสียชีวิตจะน้อยมากนะครับนั่นเป็นผลที่ได้จากการที่เราเร่งระดมไปฉีดวัคซีน นะครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆครับในวันนี้นะครับ ชัดเจนนะครับว่าถ้าเรา ยังคงนโยบาย ไม่ยอมฉีดวัคซีนกันนะ คนที่ต่อต้านก็ยังต่อต้านอยู่คนที่ไม่ยอมก็ยังไม่ยอมอยู่เพื่อนๆก็ดูยุโรปเป็นต้นนะครับตอนนี้ระดับวัคซีนของเราประมาณสัก 60% พอๆกันกับเขาเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ เราก็จะเป็นเช่นเขาเหมือนกันนะครับ แต่ผมได้บอกทางแก้แล้วนะถ้าเราช่วยกันระดมกันนะครับตอนนี้ไปฉีดวัคซีนประชาชนร่วมกันไปฉีดวัคซีนรัฐบาลต้องช่วยนะครับช่วยอย่างไรช่วยให้ประชาชนที่อยากฉีดวัคซีนได้ฉีดวัคซีนอย่างที่เขาต้องการ <laughs> นะผมว่าเท่านี้แหละนะครับคนที่แอนตี้วัคซีนอย่างเช่นเขาแอนตี้วัคซีนบางยี่ห้อเขาก็อาจจะไปฉีดวัคซีนที่เขาอยากจะฉีดนะครับท่านต้องรีบเปิดนะไม่งั้นหลังปีใหม่เศรษฐกิจเราจะพังอีกรอบหนึ่งอันนี้ออกมาเตือนล่วงหน้านะครับ แล้วก็ นโยบายเดี๋ยวแถมอีกนิดนึงในเรื่องของ นโยบายนะครับ นโยบายเนี่ยนะครับที่เราตอนนี้เราเริ่มเปิดใช่ไหมล่ะเริ่มเปิดโรงเรียนเริ่มเปิดต่างๆนะทีนี้เนี่ยก็จะเกิดกลุ่มคนบางคนก็ติดนะแต่บางคนก็ไม่ติดผมเอากราฟนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับกราฟนี้เป็นกราฟที่การระบาดในยุโรปรอบนี้นะครับประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูสิครับว่าการจัดการที่เราฉีดวัคซีนอย่างเดียวนะครับ นะเขาก็ยังมีการติดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ดีแต่ต่างกันเลยกับสวีเดนเพื่อนๆดูกราฟของสวีเดนนะครับสวีเดนเนี่ยต่ำเตี้ยเลยนะครับ นโยบายในสวีเดนเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับผมไม่ได้รู้insight ในสวีเดนแต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับ เขามีการฉีดและมีการปล่อยติดโดยธรรมชาติด้วยนะครับนโยบายนี้เป็นนโยบายที่ผมว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับคือเราเร่งฉีดวัคซีนนะครับ ทีนี้การฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมันอย่างที่เรารู้กันวัคซีนไม่ได้ทำให้คนไม่ติดแต่วัคซีนเนี่ยป้องกันอาการป่วยหนักและเสียชีวิตพอเราฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับเรา เปิดเมืองนะครับเปิดเมืองเลยนะครับแล้วถ้าเราไปเจอคนติดทำอย่างไรตอนนี้ประเทศเราทำอย่างไรครับถ้าเราเจอคนติดเราก็จะหยุด กิจกรรมอย่างเช่นโรงเรียนเปิดโรงเรียนเจอคนติดโควิดแล้วก็หยุดโรงเรียนปิดโรงเรียน นะครับซึ่งอันนี้นะถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะต้องเปิดแล้วต้องปิดต้องเปิดต้องปิดไปเรื่อยๆเพราะว่าโควิดมันเป็นเหมือนเป็นหวัดนะครับ อันนี้ผมก็ลองเอานโยบายที่ต่างประเทศเขามานำเสนอดูนิดนึงนะครับผมยังไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้จะถูกต้องนะครับเพื่อนๆครับ แต่ในสวีเดนเนี่ยเขาทำแบบนี้ครับคือเขาจำกัดเฉพาะคนที่มีอาการนะเขาปล่อยติดครับ ปล่อยติดเลยนะครับโรงเรียนเนี่ยสมมติว่ามีเด็กไปคนหนึ่งนะครับแล้วมีการติดเชื้อในกลุ่มเด็กประมาณสัก5คน5คนนั้นก็หยุดนะครับเรา detect ได้แล้วว่า5คนมีอาการ5คนก็หยุดไปคนอื่นยังดำเนินกิจกรรมต่อนะครับ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็คือเป็นหวัดก็คือดำเนินกิจกรรมต่อได้ถ้า detect มีอาการนะครับเราก็หยุดคนที่มีอาการก็พอนะครับนโยบายแบบนี้มันจะทำให้เหมือนกับการฉีดวัคซีนโดยธรรมชาตินะครับคือเอาเชื้อไปให้คนที่มีภูมิอยู่บ้างแล้วนะในคนที่ฉีดวัคซีนนะฮะ เรามีภูมิอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอเราไปสัมผัสเชื้อธรรมชาติเนี่ยมันเหมือนจะเป็นหวัดโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้ในสวีเดนเนี่ยเราเห็นกราฟชัดเจนเลยนะครับว่า เขาคุมได้นะและกิจกรรมต่างๆภายในประเทศเนี่ยก็ดำเนินต่อไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมลองเอามาเล่าให้ฟังนะว่านโยบายแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ทีนี้ท่านผู้บริหารท่านอาจารย์ที่มีความรู้เชี่ยวชาญทางด้านไวรัสวิทยาก็อาจจะต้องมาหรือระบาดวิทยาก็อาจจะต้องมาขบคิดกันอีกทีหนึ่งว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับแต่ในความมุมมองของผมเนี่ยผมก็มองว่ามันน่าลองเหมือนกันนะครับ นะเพราะว่าถ้าเราเจอ1คนเป็นแล้วเราหยุดกิจกรรมของทั้งสถาบันไปหมดเนี่ยเราก็จะเปิดปิดเปิดปิดไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งผมลองเอากราฟของสวีเดนเนี่ย กับเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับในการที่จะคิดดำเนินการในประเทศไทยต่อไปนะครับ สรุปในวันนี้นะครับ เวฟ 4มาแน่ครับนะเราดูยุโรปได้ถ้าเราไม่รีบไปฉีดวัคซีนให้มากขึ้น เวฟ 4 จะไม่มาครับ ถ้าพวกเรารีบกระตุ้นเข็ม 1 กันนะเข็ม 2 คนที่ยังไม่ได้ฉีด และไปกระตุ้นเข็มบูสต์กันนะครับ จะไม่มาครับ แล้วก็ลองทบทวนนะครับ นโยบายที่ว่าเจอคนหนึ่งปิดทั้งโรงเรียน ปิดทั้งสถาบัน ลองเอาโมเดลของประเทศต่างๆ เช่นสวีเดนเนี่ยเอามาพิจารณาดูอาจจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยได้นะครับ วันนี้ผมเอาไอเดียนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะ อาจจะ ฟังดูเป็นเรื่องใหม่นะ เป็นฟังดูเป็น ไอเดียที่ผมคิดพิจารณาขึ้นมาเองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่ามีประโยชน์หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมว่าผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ